สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 474 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ ไปได้พระนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับที่อยู่ใน กรอบแบบถักลวดเลยนะพี่นะกรอบแบบถักลวดเลย ต้องบอกว่าพระองค์นี้เป็นถักลวดมาแบบนี้นะผมได้มาองค์ที่2นะครับนี่องค์ที่2นะครับองค์นี้นะถักลวดเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะครับผมได้มาองค์นี้เป็นองค์ที่2นะพี่นะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับพี่ๆที่ผมเจอนะที่ถักลวดมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับเป็นพระที่สมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับพี่นะ และก็เป็นพระที่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะครับพี่นะแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะครับพี่ๆนะก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ต้องบอกว่าเป็น องค์ที่2นะครับเป็นองค์ที่2ที่ผม ได้มานะครับที่ถักลวดแบบนี้นะพี่นะที่ถักลวดเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้พี่ดูเลยครับนี่เห็นไหมดูสนิมนี่ครับนี่เห็นไหม ลวดพวกนี้นะถ้าเขาถักแล้วเกิดการแขวนไปบ้างนะครับเกิดการแขวนไปบ้างนะครับแล้วพวกลวดพวกนี้เขาจะ เหงื่อเขาจะไปจับตามลวดตามอะไรนะครับพี่เห็นไหม เมื่อทิ้งเวลาไว้นานๆนะครับเอาไว้นานๆหลาย สิบปีนะครับ หลายสิบปีนะพี่นะเนี่ยเขาก็จะขึ้นสนิมเขียวๆแบบนี้พี่เห็นไหม เขาก็จะขึ้นสนิมเขียวๆเกาะแล้วก็จะมี เส้นลวดนะพี่นะเส้นลวดพวกนี้เห็นไหมเส้นลวดพวกนี้เห็นไหม ดูความเก่าของเส้นลวดดิครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เป็นแดงเป็นมะขามเปียกเลยนะพี่นะแดงเป็นมะขามเปียกเลยนะพี่นะไม่ใช่แดงสดๆนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมดูลวดเก่าเห็นไหม แดงเป็นมะขามเปียกเลยนะเห็นไหม อันนี้ดูลวดก่อนนะพี่นะดูลวดก่อนนะครับดูความเก่าของลวดนะพี่ๆเห็นไหม องค์นี้นะพี่นะ 8,500 บาทนะครับผมเอา 8,500 บาทนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่2พี่ ที่ผมได้มานะที่ว่าเขาใส่ กรอบแบบถักลวดแบบนี้นะพี่นะ ที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับพี่นะแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะพี่นะเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับพระ ที่ผมได้มานะ2องค์องค์นี้เป็นที่2นะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นพระที่สวยสมบูรณ์และไม่ผ่านการใช้เลยพี่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ดูเนื้อดิครับพี่ๆเห็นไหม เนื้อผิวเนี่ยไม่เปิดเลยนะพี่นะผิวเขาไม่เปิดเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมดูความสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหม ดูใบหน้าเห็นไหม ดูลำตัวลำวงแขนเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างผิวไม่เปิดเลยพี่ผิวไม่เปิดเลยนะ เห็นไหมครับผิวไม่เปิดเลยนะครับเป็นพระที่เดิมจริงๆนะครับ ที่ผมได้มาองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับที่ถักลวดเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะพี่นะเห็นไหม องค์นี้ผมได้มาเป็นองค์ที่2ครับที่ถักลวดเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้แล้วเป็นพระที่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยพี่ ได้มา2องค์แล้วนะครับนี่องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับดูนะครับพี่ๆเห็นไหมดูเนื้อตรงหน้าอกเลยครับเห็นไหม องค์นี้เอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทนะครับดูด้านหลังด้านหลังเห็นไหมครับพี่ด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังเห็นไหม โอ้โหหลังเป็นแบบหลังสังขยาเลยนะพี่นะ นี่ครับนี่มีลักมีทองด้วยนะพี่นะมีลักมีทองเก่าด้วยนะเห็นไหมตามซอกนะครับนี่ ตามซอกนะครับลักเขาซึมลงไปนะพี่นะลักเขาซึมลงไปเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นพระเห็นเนื้อไหมครับเห็นลักไหมครับเห็นไหมมีลักมีทองเก่าด้วยนะพี่นะเห็นไหม องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทนะครับ เจ้าของใหม่นะครับพี่ๆนะกำลังมองหาอยู่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ FC ท่านใดกำลังมองหาพระแบบนี้อยู่นะครับ พระแบบเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะครับที่เลี่ยมกรอบ เป็นลวดนะครับที่ใส่กรอบเป็นลวดแบบนี้ที่ถักลวดเก่าๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับดูพิมพ์ทรงเห็นไหมพี่เห็นเส้นซุ้มใหญ่เลยเห็นไหมตกขอบฝั่งนี้นะครับเส้นซุ้มใหญ่ตกขอบฝั่งนี้นะครับเห็นไหม นะครับดูฐานเลยพี่พระไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะครับพี่เห็นไหมพระยังสวยคมชัดลึกแล้วดูผิวข้างในดิพี่เห็นไหม ดูผิวพรรณข้างในดิเห็นไหมเดิมๆมีฝุ่นมีอะไรเกาะเต็มหมดเลยนะพี่นะ ไม่แพงครับพี่ราคานี้นะราคานี้นะ 8,500 บาทผมเอามาแบ่งปันราคานี้ไม่แพงแน่นอนครับพี่ไม่แพงแน่นอนนะครับ พี่ๆ FC สามารถจับต้องได้อยู่แล้วนะครับพี่ๆ FC สามารถจับต้องได้อยู่แล้วนะครับพี่ๆนะดูด้านข้างครับพี่ด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างตัดเรียบร้อยเห็นไหมครับพี่วัดระฆังเนี่ยเขาจะมี ความแบบตัดแบบเรียบร้อยมากพี่เห็นไหม ไหนด้านบนเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับพี่ๆนะเห็นไหม ตัดเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงมวลสารหลุดออกไปนะพี่ๆ เห็นไหมครับด้านล่างนะครับนี่เห็นไหม ดูลวดสิครับพี่ดูลวดสิครับเห็นไหมโอ้โหลวดยังเก่าเลยนะ ยังเก่าเลยนะพี่นะลวดยังเก่าแล้วผมได้มาองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับสภาพแบบแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระข้างในนะพี่นะ เพราะว่ายังไงนะครับ เนื้อพระข้างในอ่ะเขาไม่ได้โดนสัมผัสเหงื่ออะไรเลยนะครับพี่เห็นไหม มีแต่ลวดนะครับลวดที่โดนสัมผัสนะเห็นไหมแล้วก็ เมื่อทิ้งเวลาไว้นานๆนะครับ เมื่อทิ้งเวลาไว้นานๆหลังจากไม่ได้ขึ้นคอแล้วนะครับลวดเขาก็จะขึ้นเป็นเนื้อแบบ ทองแดงแบบ เขาเรียกอะไรอะพี่เขาเรียกว่าเนื้อทองแดงมะขามเปียกเลยนะพี่นะเห็นไหม ไหม ดูนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม บอกเลยราคานี้นะครับ 8,500 บาทคุ้มเกินคุ้มพี่ราคา 8,500 บาทคุ้มเกินคุ้มนะครับนี่เห็นไหม ถักลวดโบราณโบราณเลยนะครับพี่ๆนะเส้นซุ้มใหญ่นะครับองค์พระ มีความคมชัดลึกนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับดูดิครับ พี่ๆดูใบหน้าดูวงแขนดิครับนี่เห็นไหม ดูเส้นซุ้มนะครับนี่ เห็นไหมครับฐานต่างๆเนี่ยไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระองค์นี้นะครับพี่ๆสวยจริงนะครับเก่าๆแบบนี้ไม่ได้หากันมาง่ายๆนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้ถักลวดโบราณโบราณแบบนี้พี่ไม่ได้หากันมาง่ายๆนะครับผมเอา 8,500 บาทครับพี่องค์นี้นะ 8,500 บาทครับผม ไม่ได้หากันมาง่ายๆนะพี่ถักลวดโบราณโบราณแบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ